ไม่ได้ไม่แสงไม่เทียมมา
ชีวิตตอนนี้อยู่บ้านนะคะ แต่ว่า
ก็ขอกำลังชม
ก็ยังมาทำ ใช้ชีวิต Camping อยู่เหรอทำอะไรนั่น
มาดูใกล้ๆนะครับ วัสดุจากรอบบ้านเลยนะครับ ไม่มีอันนี้วัสดุนำเข้านิดหน่อย อันนี้เห็ดสดๆจากฟาร์มนะคะ แล้วก็นี่เป็นผักพืชผักสวนครัวรอบรั้วกินได้ นะครับ
อยู่บ้าน
ใช่
ก็ยัง Camping อยู่
ใช่มันชีวิตติด Camping ไง
Camping อยู่บ้านเนาะบ้านสวนเรือนคอย ของ แพ็คคู่ตะลอนทัวร์ตอนนี้มาพักเอาแรง ก่อน
ใช่
นะคะ ก่อนที่จะ
เติมพลัง
เติมพลังก่อนที่จะ
ผจญภัยต่อ
ท่องเที่ยวต่อไปเอารู้สึกว่าห่างแล้วนะคุณห่างแล้วนะเนี่ย
ห่างแล้ว
ห่าง
กี่วันแล้ว
ต้องจัดให้แล้วกี่วันแล้วเนี่ย
3 วันแล้ว
3 วันแล้วนะคะ3 วันแล้ว
3 วัน
ความชอบ ส่วนบุคคลนะคะ ขนาดมาอยู่บ้านก็ยังใช้ชีวิตติด CampperCar โอ้ยเนาะ ทำอาหาร เอายายก็อยากร่วมเฟรมด้วย ยายก็อยากอยู่เฟรมนำยายก็อยากเข้ากล้องด้วย
บอกย่างไม่เบิ่งกันนี่แล้วไป
เอายายไปชม Camping หน่อยยาย
เวลาไปตั้ง
เอาชีวิต
เวลาไปตั้ง
ของบ้านเรานะคะ
แคมป์ที่ไหน
เวลาเราไม่ไปอยู่ที่ไหนนี่นะ
ยายเรายายฟังอยู่เนี่ยยายต้องจับวัน
ยายก็อยากมีส่วนร่วมด้วยเอาไปชมที่ยายนี่แหละชีวิตเวลาไป Camping ดูเรื่องสิละ ไปใช้ชีวิตนอกบ้านเฉยๆนะคะไม่ได้ใช้
คนออกมาแต่ละเทียนี่ขั้นสมัยแต่ออกเงี้ยจะพ่อแม่ออกเงี้ยจะพูดล่ะแต่สมัยได้เยอะก็ได้สองครอบครัวบุรีล่ะไปแต่ละเทีย มันออกเงี้ยคนให้หมอได้หนึ่งให้โคกได้หนึ่งให้โคกกับว่าให้ เสือไม่ไง
อันนี้ก็คือชีวิต Camping
นี่ก็เปลี่ยนก็ได้ออกได้
ว่าเราชอบจริง
ออกเงี้ยหนองเสียงเสียงหรอกกันดอก
ๆไม่ใช่คอนเทนต์
แต่จังว่าสมัยมันเนาะ
มันไม่ใช่คอนเทนต์แต่มันคือความชอบนะคะมันคือความชอบเนาะ
จังว่าสมัยมัน สมัยมันคนรวยพอกันก็ใช่ไหม
ให้เห็นบริเวณบ้านนะคะให้เห็นบริเวณบ้านบ้านเราก็ เหมือนป่าที่เราไปเที่ยวนั่นแหละนะคะจะได้ไม่สงสัยว่าทำไมชอบเที่ยวป่าเพราะว่าอยู่บ้านก็ ป่าเหมือนกัน นี่ถ่ายเห็นเนาะเวลาพักผ่อนอยู่บ้านแต่ก็ยังใช้ชีวิต Camping อยู่ ประมาณนี้บ้านไม่อยู่ค่ะบ้านไม่อยู่
อย่า
จะได้รู้ว่าชอบทำอาหาร ขนาดไหน นะคะ นี่ถ่ายเห็นบ้านก่อนเนาะ อันนี้คือ CampperCar เวลาไป Camping จะอยู่ประมาณนี้นะคะมาที่นี้มาดูบ้าน <laughs> ดูบ้านบ้านก็ <laughs> เฟี้ยใหม่ขึ้นเบิดแล้วคุณ <laughs> เฟี้ยใหม่ขึ้นเฮียนเบิดนะคะไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ทำความสะอาดบ้านมาเป็นปีแล้ว ฮอดกว่าปีสิทำความสะอาดบ้านแล้ว โอ้ยแต่เหลือตนดีนะยังมีซองเห็นเฮียนอยู่ ความสุขที่เลือกได้ด้วยตนเอง <laughs> ความสุขที่สร้างด้วยมือของตัวเอง
ลอง
ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ